สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับช่อง Fbn Thailand นะครับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ สิบห้า ตามจั่วหัวข้อของคลิปเลยนะครับ เป็นคลิปสอนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเดินทางกันมาไกลมากตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบสี่ ถ้าใครต้องการจะดูนะครับ ก็ไปดู playlist ของใน YouTube ได้นะครับของช่องนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสอนกันเนี่ย ผมขอแนะนำก่อนนะครับ Fbn Thailand เนี่ยเรามีกลุ่มกลุ่ม ไลน์ นะครับ ที่ชื่อว่า Forex เทรดหาเงินนะครับ สามารถค้นหากันได้อยู่ใน ไลน์ Open Chat นะฮะ ปัจจุบันมีสมาชิกนะครับ รวมแล้วกว่า สี่พัน คนนะ แล้วก็มีกลุ่มอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่รองรับเฉพาะคนที่อยู่ประเทศลาวนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มของ วี ไอ พี นะ กลุ่มเทรดสั้น กลุ่ม Signal นะครับ แล้วกลุ่มมือใหม่ เรามีกันเยอะมากนะครับ โดยกลุ่มหลักๆนั้นก็จะเป็นกลุ่ม สี่พัน คนนะฮะที่รวมทุกนักเทรดอยู่ในนั้นหมดเลย โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปสอนกันเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้าร่วมกลุ่มนะครับ Forex Trade หาเงินกันได้นะครับ กลุ่มนี้มีสมาชิกกว่า สี่พันแปดสิบสาม คนแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ สี่พันแปดสิบสาม คนแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกลุ่มสำหรับคนลาวนะครับ สำหรับคนลาวที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ผมมั่นใจว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คนลาวที่กำลังดูอยู่แล้วต้องการจะเทรด Forex ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มโดยสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยนะครับ เป็นกลุ่มเฉพาะของคนลาวเลยนะฮะ คนไทยไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะคุยกันเป็นภาษาลาวนะครับผม เอาละครับ และนี่คือกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มเอ่อ Forex เริ่มต้นนะฮะ เป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ให้สแกนเข้าร่วมกลุ่มนี้เลยนะครับ เป็นกลุ่มมือใหม่หัดเทรดนะครับ เป็นกลุ่มสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะคนที่ยังไม่ชำนาญในตลาด Forex ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มนี้มากันได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะมีคลิปสอนนะครับ เขาเรียกว่าเป็นสารบัญ Forex นะครับ นะ เราจะมีทั้งหมดประมาณ ห้า อี พี นะครับ ก็ให้เข้าร่วมมาดูได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าของราคานะครับของ เอ็ม ที โฟร์ นะ สำหรับโบรกเกอร์ Grand Capital นะครับ ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ spread ค่อนข้างต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ โอเค เราไปที่ตัวบวกนะครับ เลือกเป็น อี ซี เอ็น นะฮะ อี ซี เอ็น Metal นะฮะ อี ซี เอ็น Metal แล้วเราก็เลือก อ่า เอ็กซ์ เอ ยู นะครับ ยู เอส ดี ดอลลาร์นะครับ Spot นะ กดไปเลยนะครับ แล้วเราไปดูที่ spread นะครับ spread ตอนนี้นะครับ spread ทองอยู่ที่ สิบเจ็ด สิบห้า สิบสาม สิบ นะครับ นะฮะ สิบหก นะฮะ ยี่สิบ คือ spread มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยแหละฮะ แต่โดยเราไปดูคู่เงินหลักกันบ้างนะครับ อย่างเช่นคู่ จี เจ นี่มีแค่ เจ็ด นะฮะ อี ยู spread หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะครับ อี ยู สำหรับ อี ยู จะวิ่งประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จี ยู นะครับ spread อยู่ที่สองนะครับ หนึ่ง สอง นะครับสำหรับ spread จี ยู เอ ยู ดี นะครับ spread อยู่ที่ สาม สี่ นะโดยก็โดยประมาณนี้นะฮะ ถือว่า spread ต่ำพอสมควรเลยสำหรับโบรกเกอร์ Grand Capital นะครับ นี่นะฮะโบรกเกอร์คือโบรกนี้นะฮะ Grand Capital นะครับ วิธีการ search หานะครับ ไปที่บัญชีใหม่นะครับ เลือกบัญชีที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ search หาคำว่า Grand Capital Server นะครับ เวลา search ตรงนี้ปุ๊บก็จะเจอเลยนะครับสำหรับโบรกเกอร์ Grand Capital นะฮะโอเคครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ที่เราจะสอนกันนะครับเขาเรียกกันว่าตาข่ายดักเงินนะฮะสำหรับตาข่ายดักเงินนะผมเห็นก็มีสอนกันหลายสำนักนะครับสำหรับผมนั้นขอมาสอนฟรีแล้วกันนะครับขอไม่เก็บตังค์แล้วกันเนาะเรียนรู้กันแบบฟรีๆเลยนะครับหลายที่อาจจะเก็บกันเป็นหมื่นหลักพันนะฮะแปดเก้าพันหนึ่งหมื่นหมื่นห้าสองหมื่นผมก็ไม่รู้ราคานะแต่สำหรับผมผมสอนฟรีเลยนะครับสำหรับตาข่ายดักเงินตาข่ายดักเงินนะครับส่วนใหญ่เราใช้ใน time frame day นะครับโดยที่เรายึดโยงกับ price action นะครับเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคู่ที่เข้าลักษณะของ price action แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองหากันดูนะมาครับเรามาดูคู่คู่ที่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่คู่ที่ผมเทรดแล้วกันเนาะเอาเป็นคู่ เอ็น ยู แล้วกันนะฮะ เอ็น ยู โอ้ยังไม่ได้นะฮะ เอ็น ยู ยังไม่ได้ไปดูคู่อื่นกันนะครับไปดูเอ่อ จี ยู อีกแล้วจะแวะหา จี ยู ตลอดเลยอ่ะมาดูคู่ อี ยู ได้ไหมเอ่ยโอเคหาไม่ค่อยเจองั้นเดี๋ยวเราใช้อดีตแล้วกันนะครับอดีตสอนอดีตก่อนแล้วกันเพราะปัจจุบันมันมันไม่ปรากฏกราฟนะครับงั้นเราสอนอดีตโอเคครับมากันที่อดีตเลยนะครับสมมุตินะครับสมมุติว่า อี ยู อาร์ นะครับเราเปิดมาในวันนี้นะฮะในวันปัจจุบันวันนี้ลักษณะของกราฟจะเป็นเหมือนตัว U กลับหัวนะครับหรือ evening นะครับก็จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนตัว U กลับหัวอย่างนี้นะฮะไป search หาใน Price Action ได้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่นะ Price Action ตัวนี้นะครับบ่งบอกเป็นสัญญาณว่าในวันพรุ่งนี้นะครับคือแท่งวันต่อไปเนี่ยมีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่จะลงเข้าใจไหมครับ Price Action ออกมาเป็นตัว U หัวกลับนะครับ evening นะฮะบอกบ่งบอกว่าวันพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยมันจะทุบลงมานะทุบลงมาทีนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับผมเคยสอนไปแล้วว่าพาราโบลิกอยู่ด้านบนนะครับบ่งบอกว่าแรง sell ค่อนข้างเยอะนะฮะในเมื่อแรง sell ค่อนข้างเยอะสัญญาณ price action ออกเป็นตัว U หัวกลับอย่างนี้บ่งบอกว่าลงสองอย่างแล้วนะต่อมานะครับเป็นเส้น บี บี นะครับกับ เอ็ม เอ ตัดกันนะครับเส้นสีฟ้าอยู่ด้านล่างบ่งบอกว่าใกล้ลงแล้วครับเป็นเทรนขาลงเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาลงแล้วพาราโบลิกอยู่ด้านบนบอก sell นะฮะ price action เป็นตัว U หัวกลับแน่นอนครับวันรุ่งขึ้นนี้เรา sell ได้แน่ๆทีนี้เวลาเรา sell เนี่ยเราจะ sell อย่างไรนะครับบางคนก็จะไม่รู้นะฮะในการเข้าออเดอร์ก็อาจจะเข้าอย่างนี้เลยนะฮะอาจจะแบบฉันฉันไม่รู้ว่าว่าเข้าออเดอร์ยังไงฉันไม่รู้ฉันใส่ sell ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็ก็ได้นะครับก็ได้แต่ว่าบางทีนะครับถ้าเราไม่รู้จริงๆนะครับเราใช้วิธีการกาง Fibo นะครับกาง Fibo Fibo แท่ง day เลยนะครับนะเอาปลายไส้นะครับอยู่ตรงเลขศูนย์นะครับปลายไส้นะฮะปลายไส้อยู่ตรงเลขศูนย์เดี๋ยวผมขีดก่อนนะมือถือไม่ไม่ชัดเลยนะครับและตรงหัวอยู่ตรงร้อยนะครับ โอเค มาครับ มองเห็นกันชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวผมเอาออกก่อนได้ไหม ให้เห็นชัดกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้เห็นชัดกว่านี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเค มาครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นเลขศูนย์นะครับ เลขยี่สิบสาม เลขสามสิบแปด เลขห้าสิบ เลขหก หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็เลขร้อยนะฮะ เลขร้อยหมายความว่าแท่งนี้มันย้อนขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแท่งนี้ย้อนขึ้นไปเต็มร้อยเลย เราดูแค่แท่งนี้แท่งเดียวเป็นหลักนะครับ เวลาเรากางฟิโบเราดูแท่งนี้แท่งเดียวเป็นหลัก เวลาเราใส่ออเดอร์นะครับ เราอาจจะใส่ที่ศูนย์ก่อนหนึ่งไม้นะครับ ใส่ที่ศูนย์ก่อนหนึ่งไม้ แล้วเราก็ใส่ที่ยี่สิบสาม หนึ่งไม้นะครับ แล้วเราก็ใส่ที่สามสิบแปด หนึ่งไม้ ใส่ที่หกสิบเอ็ด หรือว่าห้าสิบอย่างเงี้ย อย่างละหนึ่งไม้นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราพอเราใส่เยอะขนาดนี้แล้วนะครับ ไอ้ไม้ที่อยู่ตามจุดที่เป็น อ่า ฟิโบเนี่ย ให้เราใส่ไม้หนักๆนะครับ ไม้หนักๆในที่นี้คือ อ่า ไม้นี้ฉันอาจจะใส่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะ ไม้นี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม้นี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง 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 ส่วนในจุดอื่นตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนเนี่ย เราอาจจะใส่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ห่างกันสักนิดหน่อยก็ได้ อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนนะครับ เพื่อจะได้แยกออกแล้วกันนะ โอเค แยกออกมา อ่ะ นะครับ โอเค ผมเปลี่ยนเป็นสีนี้อื่นแล้วกัน อ่ะ ผม ผมใส่แบบเอาความสวยเป็นหลัก อ่ะ ผมใส่ห่างๆกันแบบอัตราส่วนนะ เท่าๆกันนะ ไอ้พวกนี้นะครับ คือไม้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หมดเลย ไม้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หมดเลย สมมุตินะครับ ผมใส่ไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หมดเลยนะ นะครับ อ่า นี่ใส่ไปเลย อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หมดเลยนะครับ โอเค สมมุติผมใส่ไปประมาณนี้นะครับ อันนี้ออเดอร์เราก็จะเต็มพรืดเลยถูกไหม ออเดอร์เราก็จะเต็มเลยนะฮะ ก็จะมี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ผสมกันไปนะครับ เห็นไหมฮะ เต็มพืชเลย ทีนี้เรามารอดูกันนะครับ เราวิเคราะห์ไปแล้วนะฮะ สมมุติว่าเราวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันเป็น price action evening นะครับ เป็นตัว U หัวกลับ พาราโบลิกอยู่ด้านบน เส้นตัดกันเรียบร้อย สีฟ้าอยู่ด้านล่างนะฮะ โอเค พอเข้าองค์ประกอบทุกอย่างนะครับ ต่อไปเราก็รอนะฮะ เราก็รอ รอ พอเราใส่ออเดอร์เสร็จแล้วเราก็รอนะฮะ วันรุ่งขึ้นมันขึ้นมานะครับ เก็บไม้หนึ่ง ไม้สองไป เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ไปนะครับ วันที่สามมาต่อมาครับ มันก็เก็บทุกไม้เลยนะครับ ตอนนี้มันยังลงไม้ไม่ทะลุเนาะ มันแต่มันเก็บเราทุกไม้เลยนะครับ ตอนนี้นะ มันเก็บเราทุกไม้เลย เออ ทำไมจอเป็นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้พอวันต่อมานะครับ นะ มันก็ทุบลงมาครับ แรงมากเลยนะฮะ เท่ากับว่าไม้ที่มันเก็บไปทั้งหมดเนี่ย มันก็บวกหมดแล้วถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยผมจะบอกหลักการนะครับ อันนี้ก็คือเราเทรดใน time frame day ถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะครับ เราย้อนกลับไป เราดูใน time frame ที่เล็กลง สมมุติ สมมุติเราดูใน time frame ที่เล็กลง อ่ะ เราไปดู time frame ที่เล็กลง นี่นะฮะ เอช หนึ่ง ก็ได้นะครับ คุณ เรา เราจะสังเกตไหมฮะ เอช หนึ่ง ว่ามันมีการขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะครับ ไอตอนที่มันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย เราสามารถที่จะปิดไม้บวกได้นะครับ สมมุติมันขึ้นไปเก็บเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว นี่มันเกี่ยวได้กี่ไม้เนี่ย เยอะมากเลยนะฮะ มันเกี่ยวเสร็จมันทุบลงมาหนึ่งรอบเนี่ย เราสามารถปิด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 ได้นะฮะ แต่บางคนบอก อ่ะ ถ้าเกิดปิดเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันลงต่อล่ะ ฉันก็ไม่ได้เงินดิ ถูกครับ ถ้าปิดแล้วมันลงต่อเราก็ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีหลักการคือเราอาจจะปิดไม้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราปิด แต่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เรายังคงถือต่อไป เท่ากับว่าเราก็จะมีไม้ที่ปิดก่อนหนึ่งขยึก แล้วก็มีไม้ที่ถือรอก็มีนะครับ ผมถึงบอกไงว่าให้เราใส่ไม้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปด้วยนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สอง เราก็ควรใส่ เท่ากับว่าเราก็จะใส่ไม้ทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างเงี้ย แล้วไม้ ศูนย์หนึ่ง เราก็ปิดไปให้หมดนะฮะ ลงมาแล้วก็ปิดไม้ ศูนย์หนึ่ง เก็บ เก็บกำไรเข้าพอร์ตนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็ติดไม้ใหม่ เพราะเราทุกครั้งที่เราปิดเราตั้ง limit ใหม่เลยครับ ปิดปุ๊บตั้ง limit ใหม่ ปิดปุ๊บตั้ง limit ใหม่ ก็คือซอยเก็บซอยเก็บไปเรื่อยๆนะฮะ เล่นขาเดียวนะครับ อย่าไปเล่นสองขานะ อย่าไปเล่นแบบลงมาฉัน buy ไม่เอานะ รอให้มันขึ้นมาแล้วแตะ limit ดีกว่านะครับ ทีนี้พอมันขึ้นมาก็เก็บ limit ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงมาปิดลงมาปิดนะฮะ สุดท้ายพอมันกระชากลงมาเนี่ยไม้ที่ยังอยู่ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่ากับว่าเราก็บวกมาเกือบทุกไม้แล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะซอยยิบยิบยิบเลยก็ได้นะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตของผมกันก่อนเลยนะครับสำหรับพอร์ตนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เทคนิค ตะข่ายเท่าไหร่นะครับ แต่ใช้วิธีการซอยนะ จะสังเกตว่าวันนี้นะครับ อ่ะ อย่างเดี๋ยวผมปิดให้ดูเลยนะครับ อ่า ผม ผมก็ตั้งใจจะปิดอยู่แล้วล่ะครับ เราใช้พลังมดเข้าช่วยนะครับ พลังมดนะฮะ พลังมด ถึงแม้เราจะปิดน้อยนะครับ เราจะปิดน้อย แต่ว่าพลังมดนะฮะ เห็นไหมฮะ พลังมดดูครับ ไม้ทีละหนึ่งเหรียญ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง สิบเก้า ก็มี อันนี้ผมไปใส่ เอ็น ยู นะ นะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็ฝากมานะครับ สองร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็โบนัสเข้ามาอีก สองร้อย นะครับ อันนี้คือโบนัสนะฮะ เข้ามาอีก สองร้อย สำหรับวันนี้วันเดียวนะครับ ฝาก สองร้อย โบนัส สองร้อย เป็น สี่ร้อย กำไรไปแล้ว สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็คือกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับพอร์ตนี้นะฮะ ส่วนใหญ่พอร์ตที่ผมเปิด เปิดเล่นทันทีเนี่ย จะเป็นพอร์ตที่เน้นกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าเป็นพอร์ตที่เขาเรียกว่าเข้าในจุดที่ดีนะฮะ พอร์ต พอร์ตหลักๆกำลังโดนลากอยู่ เอาพอร์ตใหม่เข้าเลยครับ ได้จุดดีแน่นอนนะฮะ ประมาณนั้น และทีนี้เนี่ย พอเราปิดไปแล้วเราทำไงครับ เราก็ดูไม้ที่เราปิดไป ไม้ที่เราปิดไปคือราคา เจ็ดร้อย ถูกไหมครับ ราคา เจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นวิธีก็คือเราก็ไปที่ คู่เงิน จี ยู เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ buy limit นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตั้งที่ราคา เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย นะครับ ไม่ใช่ เจ็ดแปดแปด นะ เจ็ดร้อย โอเค โอเค ตั้งเสร็จปุ๊บ ตั้ง เจ็ดร้อย นะฮะ มันก็จะขึ้นมาแนวนี้นะครับ ก็รอ limit ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ลงมาก็ขึ้นไปปิด ก็ปิดอีกครับ เล่นซอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะฮะ เทคนิคการซอย ซอยไปเลย นี่เรียกว่าตะข่ายนะครับ ตะข่ายในที่นี้คือถ้าให้พูดแบบเข้าใจอย่างง่ายเลยนะครับ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจอย่างง่าย คือใส่ไม้เยอะๆนะ ใส่ไม้เยอะๆเลย เป็นตะข่ายอย่างนี้เลย ไม้ไหนบวกฉันปิด ไม้ไหนบวกฉันปิด และฉันใส่ limit ใหม่ ไม้ไหนบวกฉันปิด ฉันใส่ limit ใหม่ ไม้ไหนบวกก็ปิดอีก ใส่ limit ใหม่อีกนะ เข้าไวออกไว เข้าไวออกไวอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ใช้พลังมดเข้าสู้นะครับ ใช้พลังมดเข้าสู้ เราก็จะได้กำไรมาอย่างอื้อซ่านะครับ นะ อันนี้ผมลองใช้เทคนิควันนี้ให้ดูเลยนะครับ เพื่อที่จะสอน อี พี สิบห้า นะฮะ อ่า นะ เห็นไหม ผมสังเกตว่าผมใส่ออเดอร์เยอะมาก ขยันใส่ครับ ขยันใส่ ถ้าบางคนไม่รู้ก็สามารถตั้ง เอ่อ ที พี ได้นะครับ สำหรับการขยันใส่ของเราเนี่ยเราอาจจะ ที พี ประมาณแค่ สามสิบ จุดนะฮะ อันนี้ไม้เมื่อกี้ผม เจ็ดร้อย ใช่ไหมผมก็อาจจะตั้ง เจ็ดร้อยสามสิบ ก็ได้นะครับ เข้าใจใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นครับ อันนี้คือพอร์ตที่เราทำให้ดูนะ ประมาณนี้ ย้อนกลับไปดูคู่ อี ยู นะฮะ อี ยู โอเค จำไว้นะครับ นี่นะฮะ คือเทคนิคนะครับ เทคนิคซอยนะ เทคนิคนี้ความจริงมันไม่มีอะไรมากเลย ก็แค่ตี Fibo ให้เป็น รู้จุดแนวรับแนวต้าน แล้วก็ใส่ออเดอร์ไปรัวๆนั่นเอง อาจจะใส่เยอะกว่านี้นะครับ อย่างคู่นี้จุดมันถ่าง จุดมันถ่างก็อาจจะใส่ทีหน่อยนะฮะ ถ้าจุดมันถี่ก็ใส่ถ่างหน่อย เข้าใจใช่ไหม ไม่ ไม่ต้องงงนะ ถ้าจุดที่ อ่า อี ยู จุดถ่าง จุดถ่างให้ใส่ที จุดถี่ให้ใส่ถ่าง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะงงว่า อย่าง จี ยู อ่ะ อ่า บวก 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 อ่ะ จี ยู บวก อ่ะ ปีด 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 อ่ะ จี ยู บวกกับปีด เห็นไหมฮะ เห็นไหม เพิ่มมาอีกแล้วนะฮะ เพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ใส่ limit ใหม่ ไม้ที่เราปิดไปเมื่อกี้นี้ เราใส่ limit ไว้ตรงไหนเอ่ย เราใส่ไว้ตรงนี้ เจ็ดห้าศูนย์ อ่า เราก็ตั้ง limit buy limit ใหม่นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ เราใช้พลังมดนะครับ พลังมด เปิดปิด เปิดปิดอย่างนี้ บางคนถามว่า เอ้ย มันเสียเวลาฉันไหมล่ะ อ่า ถ้าเสียเวลาคุณก็ไม่ต้องใช้ครับ เทคนิคนี้คุณก็ไปใช้เทคนิคอื่นนะฮะ ไม่มีใครบังคับคุณ โอเค ผมไม่มีออเดอร์ค้างด้วยนะ ผมเคลียร์แล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะฮะ ถ้ามันลงมาถามว่าเก็บอีกไหม ก็เก็บอีก ก็ไม่มีอะไรมาก ผมมี buy stop รออยู่ข้างบนนะฮะ ถ้ามันขึ้นไม่ถึงก็ช่างมัน ถ้ามันลงมาเก็บไหม buy limit ก็เก็บไปนะครับ นี่คือเทคนิคการเล่นนะฮะ เทคนิคการเล่น โอเคไหมครับ ไม่งงกันนะครับ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนตะข่ายดักเงินนะฮะสำหรับเทคนิคตะข่ายดักเงินเนี่ย ความจริงนะครับมันก็เป็นเทคนิคที่เราไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีครับ ผมไปเจอมานะครับ แล้วผมก็เลยมาบอกต่อ ความจริงเทคนิคนี้เนี่ยผมมีนานแล้ว แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะแต่วันนี้ผมลองใช้ให้ดูนะครับ ซึ่งปกติเทคนิคนี้มันผนวกกันได้นะครับ มันผนวกกับเทคนิคอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะครับ มันก็เหมือนกับไม้ไหนฉันบวกฉันก็ปิดอะประมาณนั้น หรือจะไม่ปิดก็ได้ปล่อยรอยาวๆก็ยังได้นะครับ แต่บางคนโลภไงใช้พลังงานมดก็ได้ อย่างผมเนี่ย ผมเป็นนิสัยอย่างนี้อย่างหนึ่งนะ นิสัยของผมคือแบบเเหมือนจะกลัวๆหน่อยนะครับ แบบไม่กล้าถือยาวมากก็ถือสั้นๆไป ไม้ไหนบวกก็ปิดใช้พลังมดเข้าสู้นะฮะ ถึงแม้เราจะเปิดปิดเปิดปิดบ่อยนะ เนื่องจากผมมีเวลาด้วยแหละ ผมต้องบอกงี้ ผมมีเวลาด้วย มีเวลาที่จะดูกราฟนะครับ ผมก็เน้นดูกราฟเออไม้ไหนบวกฉันก็ปิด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 ไปเรื่อยๆเผลอๆไม่ปิดเนี่ยไม้หนึ่งยังไม่ถึงเหรียญเลยผมก็ปิดแล้ว แต่พอมันรวมกันแล้วเนี่ยโอ้ยบวกสองร้อยเหรียญว่ะกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์บวกสามร้อยเหรียญว่ะผมยังเคยฝากห้าร้อยเหรียญวันเดียวกำไรห้าร้อยเหรียญก็มีนะครับโดยใช้เทคนิคนี้ เราไม่ได้รอนาน เราใช้เวลาแบบเปิดปิดเปิดปิดพลังมดเข้าสู้นะฮะสำหรับอีกหลายเทคนิคนะครับ ผมยังมีอีกเยอะมากมาย เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมก็จะอัดคลิปลงมาเรื่อยๆนะฮะ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ทันคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ